ที่คดีของน้องชมพู่กันหน่อยละกัน คือตอนนี้บ้านกกอกมันมีความเคลื่อนไหวเพราะว่ามีการเคลื่อนย้ายพญานาคจากบ้านกกอกเนี่ยไปที่สกลนคร บ้านเกิดของลุงพล แล้วก็ไปที่ใหม่ที่ลุงพลเนี่ยลงขันร่วมกับยูทูบเบอร์ซื้อ 16 ไร่เนี่ยแหละฮะ แต่แน่นอนว่าในมุมของคดีเองเนี่ยเมื่อวานนี้จำได้มาที่แม่น้องชมพู่ ให้สัญญาและก็บอกความจริงออกมาบอกว่าตอนนี้คุณอัจฉริยะถอนตัวจากการทำคดีให้กับแม่ไปแล้วนะฮะสุดท้ายนะครับวันนี้คุณอัจฉริยะก็พูดออกมาจากปากตัวเองฮะบอกว่าทั้งหมดมันเป็นเรื่องจริงแต่ที่ถอนตัวเนี่ยเพราะว่ามีเหตุผลนะฮะอ่ะมาเริ่มเรื่องนี้กันหน่อยฮะคุณผู้ชมฮะต้องบอกเลยว่ารายการข่าวใหญ่ของเรานะครับส่งคุณภจิตพานนท์ผู้สื่อข่าวช่อง8ถามคุณอัจฉริยะครับถึงประเด็นที่ถอนตัวจากคดีน้องชมพู่อ่ะ คุณอัจฉริยะก็เปิดเผยเหตุผลออกมาครับบอกว่าถอนตัวจริงเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตำรวจชุดที่ทำคดีน้องชมพู่กับคดีน้องแตงโมเนี่ยดันเป็นชุดเดียวกันไงแล้วตำรวจชุดนี้มีการแจ้งความเอาผิดคุณอัจฉริยะในคดีน้องแตงโมก็เลยทำให้ไม่สะดวกใจถ้าต้องทำคดีน้องชมพู่อีกอ่ะถ้าไม่ถอนตัวเดี๋ยวจะส่งผลกระทบยาวนะฮะยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่มีปัญหากับแม่น้องชมพู่แน่นอนครับยังให้คำปรึกษาทางด้านคดีกับแม่อยู่แล้วก็เป็นคนแนะนำทีมทนายชุดใหม่ให้กับแม่น้องชมพู่เนี่ยแหละฮะ ส่วนการถอนตัวเนี่ยหลายๆคนก็มีการพูดถึงบอกว่าเฮ้ยมันเกี่ยวไหมเพราะว่าจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้ลุงพลป้าแตนใช้ทนายตั้มเป็นทนายแล้วทนายตั้มก็ถอนตัวจากลุงพลป้าแตนไปมันเกี่ยวไหมตอนนั้นคุณอัจฉริยะเข้ามาเพราะว่าอยากจะซัดกับทนายตั้มนี่พอตอนนี้ทนายตั้มถอนตัวไปคุณอัจฉริยะก็เลยถอนตัวตามหรือเปล่าปรากฏว่าคุณอัจฉริยะบอกว่ามันคนละเรื่องกันเลยไม่เกี่ยวกันการถอนตัวเนี่ยไม่มีผลอะไรกับคดีนี้แล้วไม่เกี่ยวกับการที่ทนายตั้มเนี่ยถอนตัวด้วยแต่ยอมรับบอกว่าถ้าให้เทียบกันระหว่างคดีน้องชมพู่กับคดีน้องแตงโมเนี่ยคดีน้องแตงโมเนี่ยซับซ้อนกว่าแล้วเนี่ยคือตอนนี้มันเหมือนเขาไม่รู้ว่ากำลังสู้กับใครอยู่นั่นเองฮะไปฟังเสียงคุณอัจฉริยะยืนยันเรื่องนี้นิดนึงฮะ
เราก็ไม่รู้ว่าคดีแตงโมเนี่ย มือที่มองไม่เห็นเนี่ยในการสั่งการมาครั้งนี้เป็นใคร แล้วก็เราก็กลัวว่าถ้าเราไปเป็นทนายโจทก์ร่วมในคดีของสาวิตรีเนี่ยเราก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะกระทบกับคดีของสาวิตรีมันจะทำให้คดีเกิดความเสียหายเรื่องของพยานที่เรามีการอ้างอิงไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ออสเนี่ยหรือผู้เชี่ยวชาญทางด้านญี่ปุ่นเนี่ยที่เราเตรียมไว้ในเรื่องของซิงโคตอนเนี่ยเราก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าเราก็พร้อมที่จะไป สืบพยานให้เหมือนเดิม
เรายังคงให้คำปรึกษาแต่เพียงแค่เปลี่ยนในเรื่องของทีมทนายแล้วก็ตัวเองที่ถอยออกมา
ใช่ ถอยมาเพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันนี้เรากำลังสู้กับอะไรต้องเข้าใจอย่าง
ค่ะ
แตงโมที่สู้อยู่ทุกวันนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราสู้กับใคร แล้วใครเป็นคนสั่งการ
ก็คือคดีของน้องชมพู่เนี่ยคุณอัจฉริยะบอกว่าเตรียมการไว้แล้วเนี่ยนะครับไปที่มุกดาหารครับคุณผู้ชมครับเรื่องการรื้อถอนพญานาคออกจากพื้นที่ป่าสงวนนะฮะก็คือข้างบ้านลุงพลที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารเนี่ยนะครับวันนี้เป็นวันที่3แล้วครับทีมช่างก็เร่งขั้นตอนตัดพญานาคแบ่งเป็น5ท่อนเพื่อความสะดวกในการขนย้ายนะครับแต่เนื่องจากว่ารูปปั้นสร้างจากปูนซีเมนต์และเนื่องจากว่ามี FC ลุงพลก็ติดตามนะยูทูบเบอร์ก็ถ่ายทอดตลอดเนี่ยนะฮะก็เลยตอนนี้ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับผมขณะเดียวกันครับวันนี้ เราย้อนไปที่คนที่เป็นคนเสนอให้ลุงพลสร้างองค์ปู่ปาริจิตนาคราชคือพระอาจารย์พลครับเจ้าวาดวัดด่านปรินหรือพระครูวินัยทรอนุชาอธิปัญโยครับผมสั้นๆนะท่านผู้ชมคงจำได้คือพระพลเนี่ยเคยเล่าให้ฟังแล้วล่ะบอกว่าแนะนำให้ ลุงพลเนี่ยสร้างองค์ปู่เนี่ยนะฮะโดยให้เอาหางลงดินแต่สุดท้ายลุงพลเนี่ยสร้างหางพญานาคเชิดขึ้นซึ่งชี้ตามความเชื่อหากทาง ถ้าหางพญานาคมันเชิดจะแรงมันก็จะมีเรื่องวุ่นวายตามมาส่วนเรื่องการย้ายลุงพลจริงๆมาปรึกษาเรื่องการย้ายกับพระพลเหมือนกันครับบอกว่าให้เคลื่อนย้ายในวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นวันบรมครูจะเสริมบารมีทั้งปู่พญานาคและลุงพลส่วนเรื่องอาถรรพ์เพราะว่ามันจะต้องมีการตัดพญานาคเป็น5ส่วนพระพลบอกว่าทำได้ไม่มีอาถรรพ์เพราะก่อนทีมช่างจะทำงานเนี่ยจัดชุดนางรำบวงสรวงปู่พญานาคเพื่อขออนุญาตแล้ววันรำนางรำก็ร้องห่มร้องไห้หลายคนเป็นลางบอกเหตุว่าปู่พญานาครับรู้แล้วยืนยันเลยพระพลบอกจะไม่มีอาถรรพ์ระหว่างการเคลื่อนย้ายด้วยนะครับแล้วก็พอไปถึงสกลนครลุงพลก็จะจัดพิธีบวงสรวงอีกแล้วก็กำชับลุงพลว่าให้ปรับโฉมพญานาคใหม่คือให้เศียรพญานาคเนี่ยจะไม่มองข้างหน้าเหมือนเดิมแต่จะเป็นเสียงที่หันมามองข้างหลังแล้วฝังหินลูกแก้วที่หางพญานาคเพื่อเตือนสติลุงพลถ้าไปได้ไกลกว่านี้ห้ามลืมคนข้างหลังรวมทั้งความยาวของพญานาคท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้เดิมคือ44เมตรตามอายุลุงพลตอนนี้พระพลบอกเลยเอาเป็น49เมตรเลย
มีเหตุผลไหม
เป็นเคล็ดในการต่ออายุให้ลุงพลแล้วก็ฝังลูกแก้วที่จุดนอนของลุงพลกับป้าแตนเพื่อให้สามารถรับสื่อจากพญานาคได้หากท่านอยากจะสื่ออะไรจะได้เข้าฝันได้ง่ายขึ้นนอกจากนี้พระอาจารย์พลยืนยันนะทุกสิ่งทุกอย่างในการเคลื่อนย้ายลุงพลป้าแตนได้มาปรึกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วส่วนตัวเนี่ยพระพลบอกว่าอยากให้ลุงพลสร้างวังพญานาคที่สกลนครเป็นลานธรรมแต่เจ้าตัวอยากทำเป็นแลนด์มาร์คทั้งนี้พญานาคถือเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจมีกำลังใจเพิ่มขึ้นแต่เรื่องคดีพอเราถามพระอาจารย์พลพระอาจารย์พลก็บอกว่าอ้าวก็ต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของศาลนะฮะแต่ในเมื่อจะไปสร้างในที่ของตัวเองไม่มีปัญหาใดๆก็น่าจะเป็นที่ยุติแต่ตอนนี้ต้องดูว่าจะเคลื่อนย้ายยังไงก่อนนะครับผม
ที่บอกว่าความยาวพญานาคเนี่ยเดิมที44เมตรแล้วจะขยายไป49เนี่ย49คืออายุลุงพลนั่นเองมันมีเหตุผลของมันอยู่นะฮะ
ตอนนี้อายุลุงพล
49
45ฮะยังไม่ถึง 49ฮะ
หรอแล้วทำไม พระอาจารย์พลบอกอย่างนั้นน่ะว่าตามอายุลุงพลน่ะ
ก็คือตามอายุลุงพลเดิมคือ 44 ทีนี้ 45
นะ อ๋อคือ 44 แล้วก็45ก็คือเหมือนว่าคือพอเป็น49เสร็จปุ๊บเหมือนเป็นการต่ออายุไป
ใช่ฮะ
โอเคเคลียร์
คุณปิ๊กไปเพิ่มอายุให้ลุงพลเดี๋ยวแฟนคลับลุงพลเขาจะว่าเอานะฮะ
เคลียร์คือก่อนหน้านี้เราก็งงๆว่าตกลงแล้วมัน49มันมีเหตุผลอะไรนะฮะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม